ส่วนที่จังหวัดราชบุรีก็มีการจัดขบวนแห่เทียนพรรษาเช่นกันค่ะ แต่เป็นทางน้ำล่องไปตามลำคลองดำเนินสะดวก พร้อมกับมีการเห่เรือไปตลอดเส้นทางด้วยค่ะ ชาวชุมชนหลักห้าและชุมชนศรีดอนไผ่ร่วมกับวัดปราสาทสิทธิ์จัดแห่เทียนพรรษาทางเรือค่ะในงานบุญวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา โดยจัดริ้วขบวนเรือประดับตกแต่งอย่างสวยงามล่องไปตามลำคลองดำเนินสะดวก ภายใต้ชื่องานจัดเห่เรือแห่เทียนพรรษาทางชลมารคล่องคลองดำเนินสะดวก โดยใช้บทประพันธ์กับเห่เรือวัดปราสาทสิทธิ์ของพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัย อดีตผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์กองทัพเรือ และมีนาวาเอกณัฐวัฒน์อลามเกื้อ รองผู้อำนวยการกองเรือเล็ก กรมการขนส่งทหารเรือ รับหน้าที่พนักงานเห่เรือในครั้งนี้ค่ะ ภายในริ้วขบวนค่ะได้อัญเชิญ ตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคล ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเครื่องราชสักการะ ตามด้วยขบวนเรือต้นเทียนพรรษา และเรือของชาวดำเนินสะดวกกว่าร้อยลำ นำต้นเทียนพรรษาไปถวายวัดปราสาทสิทธิ์ตามประเพณีที่ถือปฏิบัติในวันเข้าพรรษาค่ะ